สวัสดีค่ะ Socialcam ไม่เอา
ไข่ดาวบ้าป้า
อีโดนัทเสือก
ตอนนี้มากินข้าวที่ไหนนะ
คาเฟ่
อะไรอะไร
อเมซอน อะไรมึงเนี่ยคนตี
คอสโม
คอสโม
เป็นร้าน
สมเด็กเลย
คาราโอเกะเก่า
ส่วนเกินด้วย
สม
นะคะ
เอาอะไร
ก็
เอาอะไร
นั่งกินอยู่กับเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้นัดกันมาจ่ายค่าเทอม
เอาอะไรบ้างอะ
เอาอะไรอ่ะ
อยู่กับโบ โบอยู่นี่
ก็กล้องอยู่นี่
โบ โดนัท
เอากะเพรา
น็อตน็อต
เหม็น
น็อต
ปากเหม็น
อลิส
ผีผี
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
แล้วก็ดน
ซีอุย
แล้วก็เจน
หมอย
เห็นปะ แล้วก็มิ้น
นี่เพิ่งยืดผมมาใหม่นะคะ
นี่เพิ่งยืดผมนี่เพิ่งยืดผมหันไปดูผมด้วย
สวยคนสวย
15 เซนครับ
15 เซนค่ะ แต่ดูหนังหน้าทีค่ะหนังหน้า
เอาเหรอเอา อันนี้ใครสั่งอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะกินข้าวกับ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเท่าไหร่วะ
ไม่สูบ
เพื่อนๆ
เท่าไหร่อ่ะ
35 ครับ
ไข่ดาวไม่สูบอีมิน
เอาปะเนี่ยซื้อให้เพิ่มเป็นสาม
ตัวเองไม่มาเลย
กูดูตังค์มันเดี๋ยวเหี้ย
ไปแล้วนะ
40อ่ะ
อัดให้ดูว่านั่งกินข้าวเฉยๆ
42 อ่ะประมาณนั้น
เฮ้ยมันโดนข้าว
อย่ามาด่าใต้คลิปนะคะ เพราะว่า
กีตาร์เป็นคนอัด
กู
เฮ้ยกะเพราหมูกรอบไม่ไข่ดาวหนึ่ง
ด่ากลับ <laughs> ไปแล้ว
เหม็น